ข้างหลังผมเนี่ยฮะพิพิธภัณฑ์ฟีฟ่านะครับทางที่จะมานี่ก็เนี่ย มาง่ายเลย ที่ซูริกนะฮะ นั่งรถรางสายหลายสายเลยนะครับมาลงที่สถานีน่าจะออกเสียงว่าบานโฮฟซูริกเอนเก้นะครับฟีฟ่า Museum นะครับ ว้าวเดี๋ยวไปดูกันฮะ New Museum Experience Football Fever อ่า
นี่เลย
ผู้ใหญ่ยี่สิบหกฟรังคูณสี่สิบ ก็ตกประมาณพันกว่าๆส่วนเด็กอายุเจ็ดสิบห้า เจ็ดถึงสิบห้าปีก็ สิบห้าฟรังถ้าต่ำกว่าหกลงมาถึงศูนย์ขวบฟรี นะฮะมี Family ด้วยนะ Family นี่สองผู้ใหญ่สองเด็กนี่หกสิบเก้านะครับ Swiss Pass เข้าได้เลยฮะไปรับบัตร คือเขาห้ามเอากระเป๋าเข้าไปแล้วมาฝากนะครับ นี่วิธีต้องหยอดเปิดประตูแล้วก็หยอดก็ให้เหรียญมา แต่ล็อกเกอร์เนี่ยชื่อเนี่ยจะเป็นนักฟุตบอลนะฮะเปเล่ เบคเรนเควินคีแกนคริสเตียโนโรนัลโด
ว่ามันใหญ่
อ่าแม่แม่ชอบเดชองเป็นแชมป์โลก
เออไม่ชอบดีช่องหออ่านั่นแหละ
แม่รู้เป็นแชมป์โลก อ่าเราใส่แล้วนี่ก็เหรียญใส่ปุ๊บ แล้วก็ กุญแจไขมาได้อืม นี่ครับ ตั๋วเข้าชม สแกน อ่าเปิดไป โซนนี้เป็นพวก แฟนบอลยกแฟนบอล อ่าดูด้านหน้าแฟนบอล ส่วนข้างในน่าจะเป็นเดี๋ยวไปดูข้างใน เจอคนไทยแล้วนี่พี่คนนี้ เป็นกองเชียร์ตัวแทนกองเชียร์จากไทยไปอยู่ในนี่ฮะ อืมนี่เป็นวิวัฒนาการของ ฟุตบอลนะ นี่คือลูกฟุตบอล เมื่อยุคช่วงปลายศตวรรษที่สิบเก้าเป็นลูกอย่างนี้ ไล่ฮะว่า ประเทศไหน ก่อตั้งสมาคมฟุตบอลปีไหนนี่กำลังหาไทยอยู่ เจอแล้วครับสมาคมฟุตบอลไทยเข้าเป็นสมาชิกฟีฟ่านี่ครับ อ่าปีหนึ่งเก้าสองห้านะครับปีหนึ่งเก้าสองห้า อ่า ตัวจำลองของตัวฟีฟ่า อืม อืมปีที่ริมาราโดน่าครับ เสื้อทีมชาติ ทุกทีมชาตินะ เอาจริงโซนนี้เนี่ย ถ้าจะดูจริงๆนะใช้เวลานานเลยนะ แต่เวลาเราดูแบบ คร่าวๆไปแล้วกันเจอไทยแล้วเจออะไรไปแล้วนะฮะ แต่ไทยนี่ พลาดหน่อยที่ หลบโลโก้วาลิก <laughs> ครับ อ่า นะ เสื้อทีมชาติไทย นี่ ไทยแลนด์ ว้าว อยู่ข้างๆกับเฮติแล้วก็ อะไรวะ Central African Republic ละมันเป็นภาษาศัพท์ฟุตบอลต่างๆนานานะฮะโดยที่แล้วก็เป็นภาษาต่างๆบรรยากาศข้างล่างครับ อันนี้หมวกอะไรใช่อันนี้เป็นถ้วยจูริเม่ อ่า ตรงนี้เราจะดู ไทยแลนด์ไหมไทยแลนด์นะ ขึ้นข้อมูลว่าตอนนี้เราอยู่อันดับเก้าสิบเก้าของโลก สมมติเราจิ้มไปเพื่อนบ้านเรา เวียดนามเวียดนามนี่ก็ร้อยเก้า อันนี้น่าจะเป็นเรียกว่าการ จดสกอร์ฟุตบอลโลกปีหนึ่งเก้าสามห้านี่นะเออนี่ฮะ ในปีหนึ่งเก้าสามห้าก็จดสกอร์กันแบบนี้นะเป็นใบรายงานผล by hand เลยไปสู่ World Cup Gallery ห้องนี้ดูจะใหญ่นะนี่ฮะ โอ้นี่อายุ หนึ่งเก้าสามศูนย์ถึงตอนนี้นี่ก็ เกือบร้อย อู้ร้อย ร้อยกว่าปีนะกางเกงตัวนี้อายุร้อยกว่าปีนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในบอลโลกครั้งแรกครับ โอ้ นี่ครั้งที่สาม สี่บราซิลนี่ครับ นี่ห้าสี่นี่ที่เยอรมันนะ โซเวียต นี่นะ อันนี้น่าจะเป็น นี่เป็นโปสเตอร์ของการแข่งขัน นะฮะมีที่ เม็กซิโกเจ็ดศูนย์ สเปนแปดสองแล้วกลับไปเม็กซิโกแปดหกทีปีที่มาราโดน่าอังกฤษฮะครั้งเดียวที่อังกฤษได้แชมป์โลกฮะ นี่เม็กซิโกฮะปีนี้เป็นปีของเปเล่ครับ เจ็ดสี่นี่เป็น ปีของฮอลแลนด์แต่เยอรมันได้แชมป์นะฮะปีที่ฮอลแลนด์โดดเด่นมากครับยอห์นครอยฟ์ แต่สุดท้ายคนที่ ชูถ้วยคือนี่ฮะไกเซอร์ฟรานซ์เบคเคนบาว เจ็ดแปดเป็นทีของอาร์เจนตินาครับ อันนี้เป็นอาร์มาโดคัมเปสนะฮะ แปดสองนี่ไปเจอเป็นอิตาลีฮะนี่ไล่วันนี้เป็นเสื้อนะ โอ้เสื้อการแข่งขันนี่แปดหก เม็กซิโก แน่นอนครับฟุตบอลโลกของเดียโกมาราโดน่า อิตาเลียเก้าสิบนี่ฟรานซ์ไกเซอร์ฟรานซ์หลังจากเป็นแชมป์โลกปีเจ็ดสี่ก็มาได้ เป็น Bundestrainer พาเยอรมันพาแชมป์โลกฮะ เนี่ย รอบชิงชนะชนะเจนิน่าหนึ่งศูนย์ครับ จำมันได้นะ เอสเบเม่จุดโทษนะครับ World Cup เก้าสี่นี่บราซิลครับ เบเบโตโรมาริโอ เก้าแปดต้องหลบเขาคนนี้ฮะ ซินดินซีดานครับ ซีดานแล้วก็ นี่คือช็อตที่เป็นรูปตำนานกันครับ จูบหัวฟาเบียงบักเตสครับเลยโรลองบลองฮะ โรนัลโดฮะ นี่เราต้องเล่นดีอะมันโอ้โหแต่รอบชิงเนี่ยเสร็จฝรั่งเศส สามศูนย์ แล้วเป็นปีที่โครเอเชียเนี่ย โชว์ผลงานดีจริงๆครับไปถึงรอบรองฮะ โรเบิร์ตโปรสเนสกี้ ดาวอซูเคอร์เนี่ย จาก เม็กซิโกแปดหกครับนี่คือเสื้อของ พิเตี้ยครับดิเอโก้มาราโดน่า นี่ฮะ สุดยอดครับตำนานหนังโลกครับ อันนี้เป็น ถ้วยแชมป์โลกนะครับ บอลชายนะฮะส่วนบอลหญิงถ้วยแชมป์โลกบอลหญิงอยู่ฝั่งนู้น อืมถ้วยแชมป์โลกบอลหญิงนะครับ ของบอลหญิงฮะบอลหญิงปีสองพันสิบห้าไทยเคยไปบอลโลกแล้วนะครับครั้งแรกที่บอล ทีมชาติไทยไปบอลโลกนี่คือนี่ มัสคอตบอลโลกฮะ ดังสุดก็นี่แหละครับปิเก้เม็กซิโก นี่เป็นถ้วยฟุตบอลโลกทุกรุ่นอายุฮะเริ่มจาก ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบ หญิงนะฮะ ยู สิบเจ็ด ยู สิบเจ็ด หญิง นะฮะ นะฮะ ข้ามมาฟุตซอล นะถ้วยแชมป์โลกฟุตซอล beach soccer ครับบอลชายหาดเนี่ยถ้วย beach soccer นะครับ แล้วก็นี่ฮะ ฟีฟ่าคลับ อายุครับนะฮะ นี่ Confederation ครับ Confederation ครับ อาหรับครับ Trophy นี่ครับอืม อ่าส่วนถ้วยบอลโลกเราก็เห็นแล้ว อ่านี่คือเหรียญโอลิมปิกเกมครับ อ่า นี่ ให้ดูเสื้อของ นี่ครับโลธามาทิอุสนะมีลายเซ็นด้วยนะ แชมป์โลกกับอดีตแชมป์โลกเจ้าซูเปอร์แมนนะครับ ครั้งนั้นนะ อืมเชา นี่มีกระจดใบเหลืองนะนี่ฮะ ไม่แน่ใจว่าแบบไหนเดี๋ยว yellow card show อยู่อิงแลนด์พอลแกสคอยฮะโอ้โหนี่คือ ใบเหลืองที่พอลแกสคอยได้ในรอบรองชนะเลิศนะครับแล้วซึ่งทำให้เขา โดนแบนและเข้าชิงครับแต่ก็ตกรอบอยู่ดีฮะนะ นี่นี่เขียนชื่อพอลแกสคอยฮะเรื่องราวเยอะครับบอลโลกเก้าศูนย์นี่ เสื้อของแคเมรูนนะฮะ เป็นเสื้อของฟรังโซมัมบิยิกครับแล้วเซ็นด้วยนะฮะเป็นคนที่ เอ่อยิงประตูแรกครับนั่นก็คือยิง ยิงอาร์เจนตินานะครับแบบพลิกล็อกช็อกโลกครับส่วนนี้เป็น ไอ ดี card ของเปียริสบัสกี้ฮะ เรื่องราวเยอะเลย โอ้แต่นี่ เต็มประจำสัญลักษณ์การแข่งขัน แต่ละครั้งนะครับ นี่ อ่ะ ส่วนสแตมป์อ่ะ โอเคปิดท้ายตรงนี้แล้วกันนะฮะเก็บมาฝากจากฟีฟ่า museum ครับที่ซูริกสวิตเซอร์แลนด์นะครับ โอ้โหยาก
<laughs>
ใช่ไหม
<laughs>
สองพันสามร้อยคะแนน
ว้าว